แมทเปิดหมดเปลือกปมคบสงกรานต์ดราม่ากระหน่ำแค่กระพริบตาก็ผิดแล้วเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแมทภีรนีย์ได้ออกมาเปิดเส้นทางชีวิตรักของตนเองกับสงกรานต์เตชะณรงค์ผ่านทางรายการยังไงไหนเล่าของ3พิธีกรสาวก้อยนัตตี้ดรีมโดยเจ้าตัวได้กล่าวว่าทั้งชีวิตเพิ่งเคยมีแฟนมาแค่คนเดียวแต่คบทีก็คบกันนานถึง15 ปีเป็นคนติดแฟนพอสมควรสำหรับคนปัจจุบันก็คือสงกรานต์เตชะณรงค์เจ้าตัวเผยว่าชีวิตก่อนหน้านี้ราบเรียบมาตลอดไม่มีอะไรต้องเครียดแต่ตอนนี้ต้องคำนึงถึงทุกอย่างมีอยู่ช่วงหนึ่งแมทหายไปเลยไม่รับงานอะไรทั้งสิ้นเพราะแค่กระพริบตาก็ผิดแล้วทุกอย่างผิดไปหมดไม่เคยคิดว่าอยากสู้กับใครแต่เรื่องราวที่เจอทำให้แมทโตขึ้นมันไม่มีอะไรถูกหรือผิดอยู่ที่เลือกจะมองมุมไหนเท่านั้นเองแมทรู้ตัวว่าสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ผิดศีลธรรมในช่วงที่เครียดหนุ่มสงกรานต์ก็เป็นความสบายใจให้เช่นเล่นตลกให้ดูปกติแมทไม่ค่อยงอนแต่ถ้าโกรธก็จะโกรธเลยเช่นเรื่องที่ฝ่ายชายไม่ค่อยมีเวลาแม้จะอยู่ด้วยกันแต่สงกรานต์ก็จะมีกิจกรรมทำอยู่ตลอดแต่แมทง้อไม่ยากของกินอร่อยๆก็ง้อได้เลยตอนนี้ชีวิตมีความสุขดีรู้สึกลงตัวและพอดีหมดทุกอย่างแล้วยอมรับว่าก่อนหน้านี้พี่สงกรานต์ไม่ได้เป็นคนแรกๆที่แมทจะลองคุยแต่เขาเป็นคนขยันอดทนตั้งใจและทุ่มเทตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่ไม่สบายใจสาวแมทภีรนีย์กล่าวทิ้งท้ายขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ